สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับผมอีกเช่นเคยเซลต้อมอัมโฮมคาร์เรามาอยู่กันที่สาขาปลวกแดงอ่าอยู่ตรงสี่แยกวังตะผินนะครับผมก็เซลต้อมวันนี้มีมานำเสนอรถลงอีกหนึ่งเทรลเลอร์เลยสไลด์มาใหม่ๆเลยวันนี้มาดูที่ว่ามีอะไรสวยๆและมีอะไรที่เข้ามาใหม่แนะนำกันบ้างเผื่อลูกค้าคนไหนสนใจก็เข้ามาดูไว้เป็นทางเลือกและอยากให้ลูกค้าได้ดูว่ามีคันไหนที่แบบตรงสเปคหรือว่าถูกใจลูกค้ากันบ้างว่าอยากได้เป็นแบบไหนไม่ว่าจะเป็นกระบะรถเก๋งหรือเจ็ดที่นั่งโอ้โหเรามีครบสี่ประตู ถือว่าตอบโจทย์ลูกค้าได้หลายคันเลยที่กำลังเข้ามาใหม่ๆเพราะว่ามาลงเครื่องกันอุ่นๆเลยยังไม่ทันได้เอาลงรถสไลด์กันเลยนะวันนี้เออโอ้ใช่เพิ่งมาถึงกันสดๆร้อนๆเลยครับวันนี้เรามาดูไล่ไปดูละทีละคันดีกว่า อ่าจะมีวีโก้ อ่าคันด้านบนจะเป็นวีโก้แล้วก็จะเป็นอ่าโตโยต้าอัลติสคันนี้อ่าสวยๆกันเลยสีขาวแม็กเดิมโรงงาน อ่าใช่ครับผมแล้วก็จะอ่า มาดูมาดูการลงมากันอุ่นๆร้อนๆเลยสดๆร้อนๆเลยครับผมลงมาจากสาขากทมกันอีกหนึ่งเทรลเลอร์อยากจะบอกว่าขายกันสนุกมากช่วงนี้ครับผมรถคือลงกันแบบรัวๆกันเลยสำหรับลูกค้าคนไหนที่อยากได้รถเพราะช่วงนี้ก็ฟ้าฝนตกมันจะเป็นต่อการใช้งานเนาะเพราะตอนนี้รถมันก็มันมันเป็นส่วนหนึ่งของการใช้งานแล้วก็ดำรงชีวิตไปแล้วไม่ว่าจะเป็นการทำงานฟ้าฝนตกจะขับมอเตอร์ไซค์ไปก็เปียกฝนอีกคืออยากให้ลูกค้าได้ดูได้เลือกใช้กันดีกว่าราคาคือมือสองมันก็เป็นรถสภาพสวยสภาพดีทางร้านเรารับประกันแน่นอนหรืออยากได้ราคาไหนประมาณไหนเรามีให้ลูกค้าเลือกกันค่อนข้างที่จะหลายคันเลยเพราะรถเราเยอะมากบอกตรงว่าเยอะมากและขายกันแบบเมามันมากครับเดือนนี้คือแบบ บอสเราจัดหนักจัดเต็มกันที่ กันแบบสุดๆกันเลยอ่าหรือจะเป็น ดีแม็ก อ่าโตต้า ซี อาร์ วี อ่า ซี อาร์ วี เราก็มีนะ อันนี้จะเป็น อะไรนะ เซียนต้าเซียนต้า เออโตโยต้าเซียนต้า โอเคอ่าเรามาดู ซี อาร์ วี กันบ้างดีกว่า เผื่อใครอยากได้ ซี อาร์ วี รถครอบครัวเจ็ดที่นั่งราคาแค่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นดูราคาก็แบบโอ้โห เป็นไง สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาท ใครคืออย่าอย่าพลาดเลยดีกว่าราคานี้ผมบอกเลยคือว่ามาไม่นานชั้นบนจะเป็น Mazda บี ที ห้าสิบ อ่าสี่ประตูด้วยครับผมอ่าคันคนไหนที่อยากได้หรืออยากได้สวยๆหน่อยก็จะเป็นนี่เลย Toyota Fortuner คันนี้ บอกเลยว่ามาพร้อมกับแม็กขอบยี่สิบทรงสวยๆพร้อมกับยางเนโตะอ่าเราคือคือชุดแต่งเรามา เข้าทรงเลย อ่าดูช่วงล่างก็ได้เดิมๆช่วงล่างเดิมๆเลยคันนี้ท่อเดิมอ่าหรือว่าใครอยากได้วีโก้สี่ประตู คันนี้ดูจากฟังเสียงแล้วมีท่อแน่นอน คันนี้มีท่อแน่นอน อืมเอาเป็นว่าเราให้ดูกันแบบเรียวๆกันเลยคือยังไม่ได้แบบ ลงกันแบบอุ่นๆร้อนๆกันเลยก็เพิ่งมาถึงกันเลยครับอ่าข้างในก็จะเดิมๆเบาะ เบาะสีครีมสีหรือว่าสีเบจเดิมๆเลยวีโก้สีขาวคันนี้ อืม มาให้ลูกค้าได้เลือกชมกันแบบ อิ่มหนำสำราญกันเลยทีเดียวเชียวครับวันนี้กับทีมฝ่ายช่าง ช่างเข้มโภชนา มือชงที่อร่อยมาก กินทุกวันชงทุกวันเหมือนกันครับคนนี้บอกคนบอกได้เลย อ่า โอเคตอนนี้เราก็กำลังเอารถลงเนาะ ใช่เราก็เลยอยากให้ลูกค้าได้เห็นกันแบบว่าสดๆร้อนๆกันเลยว่ารถเราคือเป็นรถบ้านทุกคัน ไม่มีย้อมแมวแน่นอนครับผมไม่คือเราไม่ได้ไปเอารถชนหนักน้ำท่วมมา เอามาซ่อมหรือว่า มาหลอกขายลูกค้าแน่นอนคือเรารับรถเดิมๆมาเลยตามสภาพที่ลูกค้าขายและพึงพอใจจากทางร้านเราตรวจสอบแล้วรถไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมทางร้านเรารับซื้อมาและพร้อมขายลูกค้าทุกท่านทุกคนท้าช่างมาดูได้เลยรถเราสวยทุกคันครับ อ่ามีบริการตรวจเช็ค อย่างดี จากทาง Full Inspection แน่นอน อ่าเนี่ยลงกันมาแบบว่า จุใจกันเลยทีเดียว ไปเลยครับผมอ่าถอยถอยถอย อ่า เรียบร้อยนะครับ ก็ลงมาหมดทุกคันแล้วเรากำลังจัดร้านกันอยู่ว่าสต็อกเราแน่นกันมากจัดร้านเตรียมเข้าสต็อกกันแบบแน่นๆกันเลยตอนนี้ถือว่าแบบ โอ้โหล้นล้นล้นกันเลยและคือเรา ต้อนรับลูกค้าทุกท่านที่อยากได้รถไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนก็ตามครับผมเราเตรียมสต็อกต้อนรับลูกค้าทุกท่านไม่ว่าจะเป็น Revo D-Max Vigo Mazda Fortuner คือเรารองรับลูกค้าทุกท่าน ที่อยากได้ตามใจสเปคลูกค้าเลยเราเข้ามาดูเข้ามาชมกันได้เพราะตอนนี้เราสต็อกรถทุกคันแน่นมากๆอยากให้ลูกค้าเข้ามาคุยกันที่ร้านได้ครับเราอัมโฮมคาร์สาขาปลวกแดงจังหวัดระยอง ปิ๊ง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 เออ แน่นกันมากถือว่าแน่นมากตอนนี้สต็อกเราแน่นแล้วก็พร้อมจัดส่งลูกค้าอีกโอ้โหเราก็คือล้างเตรียมรถล้างจัดส่งลูกค้าคือบอกบอกได้เลยว่า วันนี้อนุมัติกันห้าคันรัวๆรอลูกค้ามารับรถอย่างเดียวเลยตอนนี้ครับผม ถ้าใครสนใจอยู่อยากได้รถรุ่นไหนรีบเข้ามาดูเข้ามาคุยเข้ามาจับจองกันได้ไม่ว่าจะเป็นทางเพจร้านหรือว่าทางหน้าร้านก็ได้ครับผมเข้ามาคุยเข้ามาสอบถามได้อันนี้ผมก็พอสมควรแล้วครับผมเดี๋ยวผมจะได้ไปจัดรถด้วยเนาะอันนี้ผมก็เซลล์ต้อมอัมโฮมคาร์สาขาปลวกแดงจังหวัดระยองก็สวัสดีครับผมหรือว่าคนไหนที่อยากเข้ามาหรือว่าอยากมาเจอตัวผมจริงๆก็โทรหาผมได้เบอร์เซลล์ต้อมศูนย์ หก ห้า สี่ สอง หก แปด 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 สองครับยินดีให้บริการลูกค้าทุกท่านแน่นอนอ่าพร้อมครับผมไปเจอกันได้เลยที่อัมโฮมคาร์